รู้ยัง เดี๋ยวประมาณ เขาจะให้ตอนนี้คนกลุ่มเสี่ยงก่อนที่จะรับวัคซีน ประมาณวันที่เนี่ย พอเปิดเทอมเนี่ยครับภายในอาทิตย์นี้กลุ่มที่ได้รับวัคซีนน่าจะเป็นกลุ่มที่เด็กเป็นกลุ่มเสี่ยงคือเช่นน้ำหนักตัวเยอะอะไรพวกอ้วน เป็นโรคประจำตัวเบาหวานอะไรก่อนจะได้รับวัคซีนก่อน แล้วก็ตามมาก็คือ เด็กต่างๆเด็กทั่วไป ข้อคงเดือนกุมภาพันธ์นี้คงจะได้ วัคซีนเข็มแรกครบกันทุกคน แล้วก็น่าจะมาสอบที่โรงเรียน คือ NT น่าจะมาสอบที่โรงเรียน น่าจะมาสอบที่โรงเรียน แปลว่า NT ครูไม่ได้เป็นคนคุมสอบนักเรียนแต่เป็นครูโรงเรียนจากโรงเรียนอื่นมาคุมสอบ น่าจะ สอบรู้สึกจะ4 วันด้วยกัน สอบ4 วัน ไม่มีอะไรมากมายก็สอบกัน วัดความรู้ตอนนี้คือเอาคณิตกับภาษาไทยวัดความรู้ ว่าตัวเองมีความรู้แค่ไหน ก็คือตอนนี้ก็คือ ตอนที่ลูกมาทำคือลูกอยู่คนเดียวกับเพื่อนร่วมห้อง วัดความรู้ความสามารถของลูก ก็ดูว่าลูกจะ ได้กี่คะแนน แต่ไม่สำคัญเท่าลูกตั้งใจทำข้อสอบนะ ไม่มีอะไรที่ลูกทำไม่ได้ หนึ่งตั้งใจอ่านข้อสอบทำข้อสอบครูว่าน่าจะดีที่สุด ตั้งใจทำข้อสอบ ข้อสอบไม่ได้ สวัสดีครับข้อสอบไม่ได้ยากนะครับ ปีนี้คงออกไม่ยาก เพราะเหตุผล สวัสดีครับเพราะเหตุผลก็คือน่าจะเป็นช่วงที่โควิด แล้วก็คงออกไม่ยากมากกว่า ปีที่ผ่านมา คงออกไม่ยากครับ อาจจะออกเท่าความยากอาจจะเท่ากับปี63หรือน้อยกว่าปี63แต่ข้อสอบคงออกไม่ยาก ไม่ยากไปกว่านี้ เดี๋ยววันอาทิตย์หน้าก็คือวันที่16อันนี้วันนี้อาทิตย์10ประมาณอีก2เกือบ1อาทิตย์กว่าเดี๋ยวเราก็ตั้งแต่วันที่16ก็คือติวตลอดเลยนะครับเสาร์อาทิตย์ก็ติวตั้งแต่บ่าย3 โมงตั้งแต่บ่าย 2:30ถึงอะไรครับ ถึงบ่าย 3 โมงครึ่ง เริ่มตั้งแต่วันที่16นะครูตีข้อสอบ NT ให้ คนที่ยังไม่ได้ข้อสอบหรือว่าไม่ได้ก็คือ ไม่ได้ข้อสอบหรือไม่ซื้อข้อสอบอะไรก็ตามก็ครูจะส่งไฟล์เป็นไฟล์ PDF ให้ผู้ปกครองบางคนก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับประมาณ114หน้า ถ้าจำไม่ผิด นะครับประมาณ114หน้าพิมพ์ได้เลยครับไม่เดี๋ยวครูผู้ส่งข้อสอบไปให้ ในห้องนี้ในหลายห้องเนี่ยครับ114หน้าประมาณนั้นครับประมาณนั้นครูผู้นับแล้วประมาณ114หน้า แล้วก็ อะไรอย่างไม่มีแล้วแหละ สอบ NT กันทั้งหมด สอบ NT หมดทุกคน ไม่มีใครไม่สอบนะ สอบกันหมด ยกเว้น คนที่ไม่มาสอบ ก็จะไม่รู้คะแนนตัวเองสอบเถอะครับไม่เป็นไรหรอกลูก คะแนน NT นี้ไม่ได้เอาไปทำอะไร คะแนน NT นี้วัดความรู้ของตัวเอง คะแนน NT นี้ มันคงบอกลูกได้ว่าลูกจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง เพราะว่าปีตัดไปน่าจะไม่มีการเปลี่ยนห้องไม่รู้เหมือนกันนะครับเห็นครูป.4 ก็คุยมาเหมือนกันเขาว่าจะไม่มีการเปลี่ยนห้องคือยกไปทางห้อง ของป.3 ปีหน้าของครูก็ไม่มีการคัดห้องมีการจับฉลากยกทางห้องป.4 ก็คงเอาแบบเดียวกับป.3 ไหมไม่รู้ ถ้าเอาแบบเดียวกันก็คือใช้แบบแนวทางเดียวกันไม่รู้ครับแต่ว่าดูที่ครูป.4 ก็ตกลงกันนะครับแต่ครูเป็นครูป.3 ครูก็จะเอาของครูก็คือไม่มีการสอบคัดห้องแยกห้องในป.2 แล้วจับฉลากขึ้นมาเป็นห้องห้อง ห้องไหนครูห้องไหนให้ห้องนั้นเอาห้องนั้นนะครับ มี4คน มีครูโป๊ะครูสุดารัตน์ ครูแปมหรือว่าครู อะไรแล้วนะพัดนะจำชื่อครูไม่ได้ครูเจี๊ยบ4คน แต่ห้องป.4 ก็น่าจะคงเหมือนเดิม มีครูอัญชลี ครูปรางครูปรางก็คือครู ปรางครูอัญชลีครูปราง ครูอัญชลีครูปรางแล้วก็ครูอามิดะครูสุปรักษ์4คน ไม่ได้มากมายนะเดี๋ยวครูผู้เปิดตัวแม่ก่อน เปิดสวยก็เข้าถามนู่นแม่ ไม่เข้าถาม
เอออาจารย์มันแคบเลยนกไก่นั่งไว้บางบาน
เอา เดี๋ยวก็ ไม่มีอะไรแล้วสอนดีกว่า บ่นแค่นี้ก่อน บ่นไหมไม่ได้บ่นหรอกทักทายเปิดเทอมเดี๋ยวสอนไม่เกิน30นาที ไม่เกิน30นาทีก็ ให้เลิกกันแล้วดีไหมอย่าสอนเยอะนะ หนูขี้เกียจครูขาโอเค เดี๋ยวเริ่มเรียนกันเลยนะครับ